พอแล้ว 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 ตาเพ็งพอแล้ว
เอาแล้ว
ตาเพ็งพอแล้ว
เดี๋ยว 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 หันเด้อ หันเด้อ
มาแล้ว
เอาแล้ว พอแล้วครับ ในที่สุดพอแล้ว เห็ดปวก เห็ดปวก
โอ้ เห็ดปวก พี่น้อง เห็ดปวก พอแล้ว
หมู่ใหญ่อยู่เด้อครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน
คุณ คุณ
พี่น้องเบิ่งก่อน อุ้ย กำลังบาน กำลังบาน ตัวนี้เป็นน้ำแกงครับ ปวกสายน้ำ ปวกจิก หมู่ใหญ่อยู่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสู่ผู้ทุกคน เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ มื้อนี้พาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่า มื้อนี้เป้าหมายเฮาเว้าไว้เมื่อคืน ตามล่าหาเห็ดปวก สิหมานบ่ เห็นเขาเจ้าได้ล่ะ ไปลุ้นกับตาเพ็งกับยายอาดครับว่ามื้อนี้สิได้งัดทางงัดบ่
ไปจ้ะ
มื้อนี้สินำหาแต่หม่องมันเลยแหละครับ บ่พ้อป่าหนึ่งก็สิพ้อป่าหนึ่ง
แม่น
ไปลุ้นนำกันครับ มื้อนี้เฮาสิหมานป่าใด
ว่าสิพ้อบ่เนาะ
ครับ สิไปจักป่าจังสิหมาน <laughs> นี่มาป่าแรกพาพี่น้องมาโซนหนองบัวหนองเม็ก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์เฮาครับ มื้อนี้นะครับ ไปลุ้นกันเลยครับ ว่าสิหมานบ่ สิหมานป่าแรกหรือสิหมานป่าสองป่าสาม ไปลุยกันเลยครับ รอไปเรื่อยๆแล้วครับ มื้อนี้เห็ดรวมพ้อก็เอาแต่เน้นนำหาเห็ดปวกก่อน แต่ข่าวว่ามันออกหลายป่าอยู่ บ่มีหมู่มีกองเลย ออกสองดอก ดอกสามไปทางเพิ่นล่ะ ได้สองครับ ดอกสามดอกน้อยเพิ่นเหยาะไปแล้ว มันหมาน มันหมาน เริ่มต้นเลยก็งัดเลยครับ ปวกแดง ปวกไฟ
พอแล้ว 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 ตาเพ็งพอแล้ว
เอาแล้ว
ตาเพ็งพอแล้ว
เดี๋ยว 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 หันเด้อ หันเด้อ
มาแล้ว
เอาแล้ว พอแล้วครับ ในที่สุดพอแล้ว เห็ดปวก เห็ดปวก
โอ้ เห็ดปวก พี่น้อง เห็ดปวก พอแล้ว
หมู่ใหญ่อยู่เด้อครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน
คุณ คุณ
พี่น้องเบิ่งก่อน อุ้ย กำลังบาน กำลังบาน ตัวนี้เป็นน้ำแกงครับ ปวกสายน้ำ ปวกจิก หมู่ใหญ่อยู่ครับ พอแกง แกงใหญ่เลยแหละ มีจุ่มหน่อยสองจุ่มครับ แล้วในที่สุดก็มาแล้วครับ นี่น้ำแกง มาลุยจุ่มหน่อยก่อนครับ จังไปหมู่ใหญ่เพิ่น
งัดแล้วเด้อ งัดแล้วเด้อพี่น้อง
ในที่สุด
คือหลายแท้
ในที่สุดก็มาจนได้
แม่นจ้ะ
แต่เพิ่นว่ารังดำก็ออก แต่ตัวนี้เป็นปวกน้ำแกง ปวกสายน้ำครับ
พอแล้วสายน้ำ
หลังดำ หลังดำเพิ่นสิดอกใหญ่ขาใหญ่ครับ ขาอ้วนงาม
อุ้ย ขาบ่เป็นหยัง หากไม้
มาแล้วรอบนี้ครับ หมู่แรกของเฮาในรอบนี้ เอาเห็ดปวก น้ำแกงเห็ดปวกสายน้ำครับ
ดอกหนึ่ง
มีหกเจ็ดดอกครับ น้ำแกงเพิ่นก็สิขาบ่ใหญ่บ่อ้วนเนาะครับ ขาเรียว
ๆ บ่คือหลังดำ หลังดำขาใหญ่ขาอ้วน
ลุยหมู่ใหญ่ต่อเลยครับ การกลับ โอ้ การกลับเพิ่นว่า <laughs> การเก็บเห็ดปวกนี่มันก็ต้องงัดอยู่แล้วครับ
บ่งัดก็เอาบ่ได้เนาะ
เอาเรื่องให้มันดับแนวมันบ่ดับดอกครับ เก็บมาแต่ใดเท่าใด ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ ปู่ของปู่ของปู่ แอนปู่บวกปู่ ดับเบิลปู่
เชื้อเพิ่นอยู่ในขี้ดินพู้น
ครับ เก็บมากันตลอด เชื้อเพิ่นอยู่ในน้ำลายปวกพู้นครับ
แม่น
น้ำลายปวก น้ำจาวปวก ก็เห็นดราม่ากันหลายอยู่ครับ กับเรื่องจั่งซี้ ได้เก็บกันทุกปีแล้วครับ คันเพิ่นดับแนวคือสิบ่ได้เก็บดอก คือสิได้เก็บปีเดียว นี่ก็ได้เก็บทุกปีแล้วก็บ่แม่นรอบเดียวซ้ำครับ ได้เก็บหลายรอบอยู่
เก็บเห็ดปวกเว้าดังบ่ได้ นี่ เว้าดังบ่ได้เด้อพี่น้อง
ปากดังบ่ได้ เห็ดปวกนี่
ได้
เห็ดปวกเป็นเห็ดเอิ้นคนนำ แล้วก็เป็นเห็ดดราม่านำล่ะครับ เห็ดปวก
เว้าเลย คนมาเลยได้นี่เห็ดปวก จุ่มพี่
ดงใหญ่พุ้น ดอกเพิ่นสมบูรณ์ครับ
แม่น
ออกจากป่านี่ก็สิไปเลาะต่อดงใหญ่
ไปเลาะเบิ่งเนาะ ว่าสิพ้อบ่ดงใหญ่
ส้นนี่ เพิ่นออกก็ออกคักคือกัน แต่นี่รอบแรกของเพิ่นนี่ รอบปีเลย ป่าอื่นเขาออกสองรอบสามรอบแล้วเด้ นี่ป่านี่เพิ่งได้รอบแรกเด้นี่ ตะกี้ดินเพิ่นก็แห้งนำ
มาเจาะมาซ่อมไปเรื่อยเนาะ ได้ซุปีแห่งแต่หมู่ใหญ่เนาะตาเพ็ง เก็บกันยาวๆ เลย โอ้
ขายาวลงซวง
เฮ็ดได้กับเพิ่นมีเจ้าของกินเนาะ
ขาขาวจั่วเลยครับ
ขาหักใหม่
ใกล้หม่องนี้หมู่ใหญ่เลย พากันเก็บหัวกระสุนมาพอดรุ่นหัวกระสุนเลย
เก็บนำกันสี่คน สี่ห้าคนเนาะ
เพิ่นก็ออกให้เก็บคือเก่า นี่เฮาก็ย่างใส่แต่หม่องใดเคยได้ล่ะครับ เรื่องเห็ดปวกผู้ใดฮู้หม่องได้เปรียบครับ อย่าคิดว่ามันบ่ออกอีก
ออกซุปี
ซั่นบ่ย่างใส่แต่หม่องเก่า ผู้ใดฮู้หม่องแล้วได้เปรียบแล้วเห็ดปวกนี่ เพิ่นบ่ฮู้หม่องก็ย่างไป แล้วแต่สิซนเอา
ผู้ใดฮู้หม่องก็
ซนเอาก็จั่งหมาน
หาเก็บ ย่างเก็บเอาเด้อ เลาะเก็บเอาเด้อพี่น้อง มันออกแล้ว
ทุกคนที่เพิ่นได้เพิ่นหมานน่ะ เพิ่นฮู้หม่องแล้วครับ เพิ่นหมานเต็มกะตา เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์จอดใส่หม่องใส่หม่องมันเลย
หมด
ห้าดอกสุดท้ายครับ ถือว่าหมู่ใหญ่เติบอยู่ครับ เคิ่งกะตาเลย ครับ ลุ้นไปนำกันอีก ว่าสิหมานอีกจักหมู่สองหมู่ได้เต็มตาบ่ครับ ลุ้นไว้นำกันยาวๆ เลยครับ ปวกไฟครับ บ่มีหมู่อีกแล้ว สองดอก
สองดอก หมู่จะมีเองเหรอ อันนี้จึงมาออกเป็นหมู่เป็นกองไง ออกหมู่น้อยแท้ โอ้ปึ๊บ
ไข่เขียวครับ โอ้ เห็ดปวกไฟสี่ดอกครับ รุ่นนี้บ่ได้งัดดอกนี่ ถอดเอาเลย กำลังสวยงาม โอ้ ขาแน่นอยู่ตัวละ เอ้ย ขายาวๆ ขนาดบ่ได้งัดเด้อครับ <laughs> บ่ได้งัดยังได้ขายาวอยู่ ตัวนี้ได้สุด สี่ดอก สี่ดอกสวยๆ พ้ออีกหมู่หนึ่งครับ หมู่นี้ดอกใหญ่ ขาใหญ่กว่าหมู่แรกครับ พอแกงอยู่ หมู่นี้ก็พอแกงอยู่ครับ พู้น หมู่นี้สิเก็บเลยเด้อครับ เอิ้นยายอาดก็บ่ขาน เสียงมอเตอร์ไซค์ก็แล่นมาล่ะ หมู่นี้สิตุ๊ดเอาเลยแหละครับ ย่างคนละปอง เอิ้นตรงนึงบ่ขานเลย จักอยู่มุมใด รอบ่ได้ เห็ดปวกคนหลายครับ หมู่นี้กำลังบานเต็มที่เลยครับนี่ ช่วงบ่ายก็บ่ได้แล้วหมู่นี้ บานเต็มที่แล้ว รอแค่เวลาโรยรา ดึงบ่ขึ้นตัวนี้ ยายอาดพกผู้เดียวทั้งมีดทั้งเสียม ง่อยตรงๆ ดู พอแล้ว ข้อยสิเอา ซุมนี้บานบ่ทันเต็มที่อยู่ มาเลาะมื้อนี้ถือว่าบ่ผิดหวังครับ เห็นแล้วหมู่ที่สอง หมู่นี้สูตรตุ๊ดเอา ตุ๊ดเอาเลย หมู่นี้ ฟังแต่เสียง ทางพี้เพิ่นก็นอนเฝ้าเจ้าของ ตรงนี้ขาอ้วนกว่าหมู่เลย ขาอ้วนขาใหญ่ ตัวนี้กระบงกือกัดขาเพิ่นหักไว้แล้วครับ แต่หมู่นี้บ่ใหญ่ส่ำหมู่แรกเลยครับ หมู่แรกหมู่ใหญ่อยู่ แต่ดอกบ่ใหญ่ส่ำหมู่นี้ หมู่นี้เพิ่นสิได้ดอกใหญ่กว่า ก็ได้เห็ดไฟ เห็ดปวกไฟนำหม่องละสองสามดอกครับ หมู่ที่สองเก็บเอง พี่ยายอาดเพิ่นคาแต่ไปเก็บเห็ดข้าวแป้งอยู่ บ่ได้ถ่ายพอดอกเด้อครับ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายเห็ดข้าวแป้ง ยายอาดไปเก็บผู้เดียวนี่ แต่เกือบเคิ่งตาคือกัน ลุ้นนำกันดีครับพี่น้อง ว่าสิพ้ออีกบ่หมู่เต็มตาบ่มื้อนี้ ใส่กะต่ารวมกันก็ได้ตาหนึ่งแล้วล่ะครับนี่ เคิ่งกะต่าทั้งสอง ย้ายออกจากป่านั้นมาเลาะป่าสอง ป่าสองตาเพ็งย่างคนเดียวครับ แต่ว่ายายอาดเพิ่นขุด ขุดขี้โปม ไปเบิ่งได้พอป่นยัง
ป่นแล้ว ป่นแล้วพี่น้อง
ตาเพ็งย่างเข้าเลาะในป่าคนเดียวครับ ให้ยายอาดขุดขี้โปมถ่า อู้ ได้พอป่นละว่านั่น
ป่นใส่ปลาทูเค็ม ใส่เห็ดโพน ใส่เห็ดไข่ นี่ โอ้โห นี่สองโต นั่น
หมานล่ะ
เอา
ป่นใส่เห็ดไข่เขียวไข่ขาวหอมๆ เข้ากันเลยครับนี่
ใส่บักพริก
ฮูตื้นๆ นึงครับ
บ่ลึกเนาะ
ว้าย ส่ำนี้ป่นกินหมดบ่สองเฒ่า เกือบครึ่งขวดแล้วครับ ใส่บักพริกจัก 20 บาท
โอ้
กินได้บ่
โอ้ย
เอาเล่นซื่อๆ ดอกพี่น้อง ห้าหน่วยก็เผ็ดแล้ว ตอนนี้กินเผ็ดบ่ได้
ยายอาดกินเผ็ดบ่ได้ สี่หน่วยห้าหน่วยก็เผ็ดล่ะ
โอ้ ก็แม่นตั้งท่ามาขุดแต่เช้าเนาะ
แม่น
มาขุดแต่ขี้โปมนี่ นี่ขนาดมาเลาะเห็ดได้นี่ สรุปยอดเลยครับ เลาะต่อบ่หมาน หมานส่ำสองหมู่แรกจากป่าพุ้น
มันคนละป่าเนาะ
มาป่านี่บ่ทันออกครับ
มาเลาะ ลองมาเลาะโซนดงใหญ่ก็บ่ทันออกอยู่ แต่สิออกแล้วล่ะพี่น้อง เห็นเห็ดเขาตอแตกล่ะ
มากับยายอาดมันนั่งขุดขี้โปมอยู่ผู้เดียว ตาเพ็งย่างเลาะเสิร์ฟๆ เบิ่ง น่าสิหลังข้าวสากละป่านี่
แม่น
หลังดนตาครับ หลังข้าวสากดับ พาพี่น้องกลับบ้านแล้ว หมานสองหมู่ก็ถือว่าหมาน ถือว่าบ่ผิดหวัง
แล้วก็เห็ด
มาเลาะมื้อนี้
เห็ดรวมเฮา
เห็ดรวมเฮาก็ได้เคิ่งตาพุ้นครับ
ได้เคิ่งตาเนาะ
เห็ดข้าวแป้งมื้อนี้ เปลี่ยนโซนเปลี่ยนหมายใหม่ มาเลาะเห็ดปวก หมานอยู่สองหมู่ นี่ก็ถือว่าเพิ่นออกบ่ทันหลายป่านี่ เดี๋ยวลุ้นไปเบิ่งมื้ออื่นสิไปเลาะได้ป่าใด <laughs> ไปเลาะหาเห็ดปวกหรือไปเลาะเห็ดหยัง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกับยายอาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
กลับบ้านละค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ได้
คลิปนี้
อีโปม
คลิปนี้ก็ถือว่าบ่ผิดหวัง
แม่น
ว่ามาเลาะเห็ดปวกก็ถือว่าได้อยู่ เพราะเห็ดเพิ่นยังออกห่างอยู่ครับ
เพิ่นบ่ทันโขบเนาะ
ป่าแถวบ้านมันมีหลายป่า พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เลาะป่าใดมื้ออื่น